คนที่เป็น หนี้ธนาคาร ก็เพราะเขามีเครดิตเขามีโอกาสได้ กู้ธนาคารได้นั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ต้องบอกคนที่เป็นหนี้มันมีสองเหตุผลคือหนึ่ง ไม่รู้จักพอประมาณกับสิ่งที่มีที่เป็น กับสองเขามีโอกาสเขามีปัญญาญาณเขามั่นใจว่าเขาทำได้ เขามีเครดิตเขาก็สามารถที่จะกู้โดยเสียดอกเบี้ยน้อยนั่นเป็นเรื่องของผลทานของเขาทำมามากเขาเลยเสียดอกเบี้ยน้อย แต่คนที่จะต้องมาเสียดอกเบี้ยเงินกู้ระบบใต้โต๊ะมันก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมศีลข้อที่2ที่เคยยินดีพอใจเบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่นมามากมันก็ส่งผลดลใจให้ ไปเอาเงินใต้โต๊ะเขาเรียกว่า เสียดอกเบี้ยเยอะสรุปแล้วมันก็มีหนี้ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> แต่คนที่มีเครดิตคือคนที่มีบุญยังเหลือเยอะอยู่เลยเสียดอกเบี้ยน้อยแต่คนที่ต้องไปเสียดอกเบี้ย ใต้โต๊ะเป็นเพราะ ศีลข้อที่2ความโลภเด่นบวกกับกรรมเก่าตัดรอนส่งเสริมเสียดอกเบี้ยเยอะ นั่นมันก็ชัดอยู่แล้วแต่คนรวยคือคนที่รู้จักพอประมาณกับสถานการณ์ที่มีและมีเท่าไหร่ใช้แค่นั้นเขาคือคนรวยและเศรษฐี ในหลักของพระพุทธองค์